เชิญ
สามดอก
สามดอกครับ
ครับผม โกครับให้โกอธิบายถึงวิธีการประทับตาหน่อยสักหน่อยหนึ่งครับ
ครับผมหลังจากที่เดินทางมาถึงศาลเจ้าเกียวเงียของเราแล้วนะครับร่วมการประเพณีถือศีลกินผักในช่วงเก่าหวงเจแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ จะให้สำลิดประสิทธิเมยิ่งยิ่งขึ้นไป
ครับ
นะครับหลังจากที่สักการะแล้วบนบานศาลกล่าวหรือขอเรื่องราวที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับในชีวิตของพวกเราแล้ว
ครับผม
นะครับเพื่อเป็นเครื่องยืนยัน
ครับ
เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจว่า เอาละอย่างไรท่านช่วยเราแน่ในยามที่เราเดือดร้อนนะครับในยามที่เราลำบากนะครับ
ครับ ครับ ผมใช้คำว่าการันตีคุณผู้ชมอ่าการันตีครับ
เป็นเครื่องการันตีนะครับเป็นเครื่องการันตีที่ฟ้องด้วยภาพตรงนี้ได้เลยนะครับนั่นก็คือการค่ำยิน
ครับ ครับผม การอะไรนะครับ
ค่ำ ค่ำอิน
ค่ำอิน
ค่ำค่ำแปลว่าประทับ
ครับ
อินแปลว่าตรารัญชกร
ครับ
อ่าก็คือตรา
อ่า ค่ำอิน
อ่าก็คือตราของฮ่องเต้
ครับ
นะครับตราของฮ่องเต้วิธีการค่ำอินของเราก็คือจะต้องกุย
ครับ
กุยก็คือการคำนับหรือการทำความเคารพซึ่งต้องอ่านั่งลงกับพื้น
ครับผม ครับ ครับผม
อ่าแล้วก็
เรามีอ่ะ
อ่าครับคุกเข่านั่งลงกับพื้น
คุกเข่า นั่งลงกับพื้นเชิญครับ
นะครับ
คุกเข่าครับ อ่ะคุกเข่า
อ่าคุกเข่านั่งลงกับพื้นนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็เอามือวางกับพื้นเอาวางกับพื้นนะครับเหตุผลที่ต้องนั่งอย่างนี้นะครับ
อย่าทำเป็นเล่นอ่ะ ครับผม
เหตุเหตุผลที่ต้อง
เก้าครั้งอ่า
อ่าเหตุผลที่จะต้องให้มือและเท้าสัมผัสกับพื้น
ครับ
เพื่อบอกให้พระแม่ธรณีได้รับรู้ว่าเรามาทำในเรื่องของการสร้างคุณงามความดีตรงนี้นะครับก็กุยเก้าครั้ง
ครับ ครับผม ปรณาตนเป็น
เป็นสิทธิ์
สิทธิ์เป็นสิทธิ์
เป็นสิทธิ์นะครับในขณะที่ภาวนาตนเป็นสิทธิ์ก็
ครับ
ทำจิตใจให้สงบนะครับรำลึกนึกถึงคุณงามความดีขององค์ศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ
ครับ ครับ
นะครับคนจีนโบราณบอกว่า ร่างกายจะแข็งแรงต้องเกิดจากการเคลื่อนไหวแต่ถ้าจิตใจที่แข็งแรง
ครับ พอครบเก้าครั้งแล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็
ก็ตอนอยู่ท่านี้อ่ะครับ
ครับ อาอยู่ท่านั้นเลยแล้วเดี๋ยวเขาเขาก็จะมาประทับ
อยู่ท่านี้ค้างไว้ ครับผม
ด้านหลังให้ นะครับ สำหรับคนทั่วไปนะครับสำหรับประชาชนคนทั่วไปจะประทับแค่หนึ่งตราประทับเท่านั้น
ครับผม ครับ
นะครับหนึ่งตราเท่านั้น นะครับสำหรับในศาลเจ้าของเรา
ตาตารัญชกร
ตรารัญชกรนะครับ จะมีหนึ่งตรากับสามตราหนึ่งตราคือคนทั่วทั่วไป
ครับ
สามตราก็คือคนที่รับใช้พระ คนที่อยู่ ตาตาเดียวนะครับตาเดียวตาเดียว
ครับผม อย่างนี้ถือว่า
อย่างนี้ถือว่าเสร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับอ่า
เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์แล้ว เราก็ต้องคำนับอีก
อีกเก้าครั้ง
เก้าครั้ง
นะครับอ่า นะครับ
ถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์
ถือว่าเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์
ที่สุด
ที่สุดแล้วก็ ประสิทธิ์ที่มียิ่งนักเนื่องจากว่าตราที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลัง
ครับ
ใช้คำว่ากิวอ๋องไตเต
อ๋อ
นะครับก็คือเป็นเป็นตราส่วนพระองค์
ขนลุกเลยคุณผู้ชม แปลว่านพราชา
อ่า
อ๋อ
นะครับ
คือคุณผู้ชมครับนี่คือที่สุดของการถือศีลกินเจแล้ว โห เป็นบุญ บารมี อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ลุกขึ้นครับ ครับ อ่าครับ
วานอนสอนง่ายเนาะ
<laughs> เรียบร้อยเป็นรู้สึกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี่นี่ ผมผมผมและเสื้อตัวนี้เนี่ยก็ไม่สามารถนำไปใช้คุณผู้ชมครับเสื้อที่ประทับแล้ว
เสื้อที่ประทับประทับตราลัญชกรแล้วนะครับนั่นก็หมายถึงว่าเราเป็นสาวก
ครับผม ซักได้
เราเป็น <laughs> เราเป็นสาวกของอ่าภาวนาตนเป็นลูกศิษย์ขององค์พระกิวอ๋องไตเตแล้ว
ครับ
ตราลัญชกรคือตราส่วนพระองค์ที่สำคัญเพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้จะต้องใส่ในงานของศาลเจ้าใส่ในงานของการกินกินกินผักนะครับหรือถ้าจำเป็นจริงๆก็ใช้ได้เฉพาะงานมงคลเท่านั้น
ครับ ครับผม
นะครับ
จุดนี้ครับ
ครับหลังจากที่ได้คำอินหรือประทับตามาแล้วนะครับ
ครับ
สุดท้ายจริงๆเลยก็ต้องน้ำมนต์หน้าพระองค์พระกิวอองไตเตถือว่าเป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ในการชำระล้าง
ครับผม ครับ
หลังจากล้างตัวไปแล้วก็ต้องกินล้างภายในด้วยครับอ่าครับก็
ครับผม ล้างภายในด้วยครับผม
ครับ ก็ตักแล้วก็ อธิษฐานต่อหน้าองค์พระกิวอองไตเตขอให้ปกปักรักษาอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้ให้น้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ที่บริสุทธิ์แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เพื่อชำระล้างแล้วก็ให้เกิดสิ่งดีๆอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วย
ครับ
ครับก็หันหน้า ขอต่อองค์ท่าน
ขอได้เลยครับ
ครับ ครับ ถือเป็น พิธีการสุดท้ายในการไหว้เจ้าในศาลเจ้าแห่งนี้ทั้งไหว้เสร็จแล้วก็ต้องคำอินและก็กินน้ำมนต์
ครับ ครบถ้วน
ครบถ้วน
เอาละครับสุดท้ายจะพาไปสู่เทศกาลถือศีลกินผักด้านนอก
ครับ ครับ
ว่ามีโรงทานมีการผูกปิ่นโตยังไงนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูครับ
ครับ อ่ะเชิญครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่อีกหนึ่งจุดนะครับคือจุดที่ไว้ผูกปิ่นโตแม่โกครับ
ครับผมตรงนี้คือโรงทานของศาลเจ้ากิวอองเอียของเรานะครับ
ครับผม ครับผม
การมาสักการะองค์ศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าอย่างอื่นก็คือการมาลงทะเบียน
ครับ ครับ
ลงทะเบียนก็คือไปแจ้งชื่อ
ครับ
กับฝ่ายกองอำนวยการหลังจากนั้นก็
ครับ
จะได้สติกเกอร์หนึ่งใบสติกเกอร์ก็จะมีย่อย
ครับ
ห้าอันก็จะไปติดปิ่นโตหลังจากมีสติกเกอร์แล้วนะครับผ่านการลงทะเบียนแล้วท่านสามารถนำปิ่นโตมารับอาหารได้
ครับ
ตลอดเก้าวันวันละสามมื้อ
วันละสามมื้อ
สามมื้อตลอดทั้งเก้าวัน
ครับผมและสายที่ผมเห็นสายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่นี่แหละครับ
นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ครับ
นี่คืออความศรัทธานี่คือลูกหลานขององค์พระ
ครับ
นะครับคนทุกคนเมื่อสวมใส่ชุดขาว <laughs> ก็จะมีการ
อ่าครับ
ก็จะมีการประทับตรากันทั้งหมด
ครับผม
คนเหล่านี้คือคนที่มาร่วมกินเจ
ครับ
คือคนคนเหล่านี้คือคนที่มาร่วมลงชื่อลงทะเบียน
ครับ
นี่คือช่วงเวลาที่เขามารับปิ่นโตอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าหนึ่งวันมีสามรอบ
ครับ ครับก็ทยอยกันมาทั้งวันเลยหมุนเวียนกันมา
ก็ทยอยกันมาได้ทั้งวันเลยครับทั้งวันเลยครับ
ช่วงไหนก็ได้
ครับ ศาลเจ้าเกียงเอียของเราเป็นศาลเจ้าที่มีโรงทาน สันนิษฐานว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับผม
ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในว่าเขาทำกันยังไงนะคุณผู้ชมนะอ่ะไปครับโกครับไปครับ
อ่า ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ด้านในของโรงทานแล้วตรงนี้เองเรียกว่าเป็นการผลิตเลยอยู่ตรงนี้เอง ครับผม
ครับผมนี่คืออ่าเรื่องราวของความเป็นจริงของคนตรังของเรานะครับคนตรังเรา
ครับ
มีคติประจำใจกันอยู่ว่าเรื่องกินเรื่องเล็ก
ครับ
เรื่องไม่ได้กินเรื่องใหญ่ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องอาหารการกิน
ครับ ครับผม
นะครับ พูดกันหยาบๆก็คือจะยังไงไม่ว่าเอาหน้าตากันไว้ก่อนกินกันก่อนนะครับเน้นความ
ครับ ครับ
เรื่องราวพวกนี้
ปริมาณปริมาณคนที่มารับปิ่นโตนะครับวันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
พนักงาน ปริมาณคนมารับปิ่นโตในหนึ่งปีช่วงกาห่วงเจเก้าวันของศาลเจ้าของเรามีคนลงรายชื่อ
ครับ
หกพัน กว่ารายชื่อ
หกพัน กว่า
หกพันกว่ารายชื่อ
และรับอาหารที่นี่หมดเลย หกพัน กว่ารายชื่อ
หกพัน กว่ารายชื่อรับอาหารที่นี่หมดเลยแล้วเราจะมีช่วงเวลาอีกนึงอีกหนึ่งช่วงเวลาเปิดให้กับคนทั่วไปมารับประทานที่นี่
ครับผม ครับ ครับ
อีกต่างหาก
ต่างหากด้วย
อีกต่างหากนะครับเราใช้บุคลากรในการทำงานทั้งหมดร่วมสามร้อยคนไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวไม่ว่าจะเป็นคน
ครับผมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอาหารไม่ใช่ของที่ใช้นะของดีทั้งหมดนะอ่า
หั่นผัก อ่า ครับทุกอย่างเราเน้นคุณภาพเนื่องจากว่าลูกหลานหลายใช้อิ่วหลายๆคนก็ร่วมกันทำบุญทุกคนมาด้วยจิตทุกคนมาด้วยใจบางคน
ครับผม ครับ
ประสงค์อย่างเดียวเลยทำบุญข้าวสารห้าสิบกระสอบ บางคนเอาหมี่มาช่วย
ครับ
หนึ่งตันสองตัน
ดูต้องใช้กันเป็นโอ่งอ่ะ
ครับ
อันนี้อันนี้
อ่า
โห
นี่คือเรื่องราวของความเป็นจริง
ต้มจืดคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเห็นคุณผู้ชมตกใจกว่าผมอีกคุณผู้ชมดูดิ
ครับ ในช่วงเก้าวันนะครับกระทะเหล่านี้ไม่เคยได้เย็นเลย
ครับ
ผัดเสร็จพ่อครัวก็จะต้องต้มน้ำใหม่
ครับ
ทำน้ำแกงทำน้ำแกงเสร็จล้างต้มน้ำใหม่
ปริมาณอาหารมหาศาล
ทำตลอดเพราะฉะนั้นพ่อครัวแม่ครัวเหล่านี้ในช่วงนี้ไม่ได้หยุดเลยครับ
ครับ มากมายจริงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูว่าเขาผูกปิ่นโตกันยังไงนี่นี่อันนี้ปิ่นโตมาแล้วคุณผู้ชมครับอันนี้อันนี้คือปิ่นโตที่ที่มีสติกเกอร์ที่มีสติกเกอร์ไว้
ครับผม อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ นี่คือปิ่นโตที่มีสติกเกอร์ลงชื่อเสร็จแล้วนะครับสติกเกอร์ก็จะต้องมีห้าชิ้นด้วยกันนี่คือหนึ่งรายชื่อมี
ครับผม ครับ
ถึงอ่าห้าปิ่นโตด้วยกันนะครับก็จะมีข้าวมีหมี่มีน้ำซุปมีผัดผักนะครับก็เมนูก็จะผัดผัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่านี่คือมีอ่า
ครับ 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 นี่นี่โอ้ขอขออภัยครับขออภัยนี่นี่มาไม้ไม้ไม้สดสด
ครับยังร้อนๆอยู่เลยร้อนนะครับร้อนร้อนอ่านะครับ
ร้อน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  ครับผมตักเลยครับ
ก็ล้วนแล้วแต่โปรตีนก็ใช้โปรตีนเกษตรอย่างดี
ครับผม
นะครับอ่าน้ำซุปก็ใช้อ่าผัก อย่างดี
อย่างดี
อย่างดีครับ
คนที่ผูกปิ่นโตที่นี่รับรองได้ว่าได้ของสดสะอาด
ครับได้รับของดีและมีคุณภาพแน่นอนครับผม
แน่นอน ครับผมของดีมีคุณภาพแน่นอนอ่ะแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่ๆที่มาผูกปิ่นโตกัน
ครับผม ได้ครับ
ด้านนอกนะคุณผู้ชมอันนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศภายในนี้ก่อนครับ
ครับผม
หลายคนอาจสับสนระหว่างอาหารมังสวิรัติและอาหารเจ ซึ่งทั้งสองประเภทไม่เหมือนกัน แต่มีหลักการเดียวกันคือ การงดการบริโภคอาหารพวกเนื้อสัตว์ ความแตกต่างจะอยู่ที่อาหารเจ จะงดเว้นเครื่องปรุงบางชนิดที่ทำจากสัตว์ เช่น กะปิ น้ำปลา โดยสิ้นเชิง และมีการใช้น้ำมันพืช ซีอิ๊ว และเต้าหู้ ส่วนประกอบอาหารเจจะเข้มงวดมากกว่าอาหารมังสวิรัติในการละเว้นพืชที่มีกลิ่นฉุน แรง จัด และเผ็ดร้อน คุณผู้ชมครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วจัดใส่ปิ่นโตเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้ มารอผู้เป็นเจ้าของมาเอา
ครับก็รอผู้เป็นเจ้าของซึ่งรออยู่ก็จะมีเบอร์มี
อ่า
number ของใครก็อ่าก็จะมี number ครับผมมี number แต่ละ
อ๋อมี number ของใครของมัน อ่า
number ก็ไม่เหมือนกัน
มาแย่งไม่ได้
อ่าครับผม
มีของคุณพี่ยังครับมียังมาจากที่ไหนครับที่นี่ไหมอยู่ที่นี่ไหม
นี่ค่ะ
ส่วนใหญ่คนผูกปิ่นโตเนี่ยก็จะก็จะอยู่คนพื้นคนพื้นพื้นพื้นเพที่นี่อยู่อยู่อยู่ที่นี่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นเพเป็นลูกหลานของชาวจังหวัดตรังผู้นับถือและเลื่อมใสในองค์พระกีอ๋องของเราครับ
อ๋อ ครับผมหรือไม่ก็ถ้าขึ้นมาเที่ยวก็ถ้าอยากมาผูกปิ่นโตมาพักที่นี่เขาก็ผูกปิ่นโตที่นี่เลย
เพียงท่านละสี่ร้อยบาทเท่านั้น
แค่นั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับปิ่นโตเพิ่งมาปิ่นโตเพิ่งมานี่
เจ็ดสายนี้นะครับเจ็ดสายหรือเจ็ดแถวนี้
อ๋อ ตรงนี้ตรงนี้คือที่ที่ปิ่นโตเข้ามาปุ๊บก็จะวิ่งวิ่งผ่านอันนี้เข้าไปสู่กระบวนการ
ครับฝั่งหนึ่งก็เป็นปิ่นโตเข้าฝั่งหนึ่งปิ่นโตที่เสร็จแล้วก็ออกแล้วก็จะมาวางรอตรงนี้ในกรณีที่คนรอเยอะก็ท่านก็ไปจับจ่ายซื้อขนมนมเนยก่อนได้ตามสบายเสร็จแล้วก็มารอรับตรงนี้ได้เลยตาม
ฝั่งนึงปิ่นโตออก อ๋อ ครับ ก่อน ครับผม
number ของท่าน
ครับผมนี่ที่ที่กองอยู่เยอะๆนี่คุณผู้ชมครับ
เสร็จแล้ว
มีเจ้าของหมดแล้วนะแต่ไม่กล้าเอาเห็นเราถ่ายอยู่ <laughs> เดี๋ยวผมก็รอดูมีใครจะมาเอาไหมยังไม่มีเลย รอรอใส่อยู่ไม่มีคนเลย มาจากที่สวัสดีครับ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 หนีเลยหนีเลยมากินเจ
สัมภาษณ์หน่อย
มาผูกปิ่นโตให้ไหมจ๊ะที่นี่
ใช่
มามาทุกปีไหมครับ
มาทำบุญทุกปีค่ะ
ทุกปีเลยแหละครับเป็นคนตรัง
ค่ะ เป็นคนสงขลาแต่ย้ายมาอยู่ตรังสิบกว่าปีแล้วก็ถือว่าเป็นคนตรังแล้วค่ะ
คนที่นี่ ครับผมก็มาผูกปิ่นโตที่นี่เลย
ใช่
เป็นเป็นลูกเป็นลูกของเจ้าพ่อที่นี่
ใช่
องค์องค์องค์พระอ่าครับผม
องค์คิวอง องค์พระ
เป็นยังไงครับกินมากี่ปีแล้วครับ
กินมากี่ปีแล้วครับ
กินมาก็หลายปีแล้วเพราะบ้านอยู่ใกล้ๆ
กินกินทุกกินทุกปีไหมครับ
ปีค่ะ
ไม่ขาดเลย
ไม่ขาด
สิ่งที่เราได้จาก
ตั้งที่ว่าตั้งใจจะกินน่ะก็ไม่ขาด
สิ่งที่เราได้จากเทศกาลถือศีลกินผักคืออะไรครับคุณพี่ครับ
ก็ไม่เบียดเบียนสัตว์นะคะและสุขภาพก็คิดว่าดี
ครับ ครับผม
นะสุขภาพดีทั้งกายและใจคือไม่เบียดเบียนเขาเราก็มีความสุข
ครับ ครับผม
ช่วงระยะสั้นๆก็โอเค
โอเคนะครับแล้วเรื่องมีเรื่องที่เราขอองค์ท่านบ้างไหมครับ
ปีสักครั้งหนึ่ง ขอให้สุขภาพดีให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขก็โอเคแล้ว
ครับผม ก็โอเคแล้วนี่คือสิ่งที่เราได้สิ่งที่เราขอนะครับอ๋อปีนี้ก็อิ่มบุญคนปีนี้มาถือศีลกินผักที่เราดูปริมาณเนี่ยเยอะไหมครับปีนี้
ใช่ ค่ะค่ะ เยอะ เยอะนะแล้วเด็กเด็กวัยรุ่นก็รู้สึกว่ามาทานผักกันมากขึ้น
อ่า
นะคะคิดว่าคิดว่าจะมากกว่า ไปเรื่อยๆปีต่อต่อไปนะคะ
ครับ จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เรียบร้อยแล้วรอปิ่นโตอยู่
ค่ะ ใช่สายนี้ค่ะ
<laughs> ยังไม่มาเลยนะ
ค่ะ
ครับผม ผู้ชมครับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาสักการะองค์พระกิวอ๋องไตเตนะครับแล้วก็พามาดูการถือศีลกินผักนะครับว่าเอ๊ะต้องมาผูกปิ่นโตต้องมารอปิ่นโตรับปิ่นโตกันแบบไหนนะครับส่วนพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมมาดูพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของการถือศีลกินผักอีกหลายพิธีกรรมเลยครับก็วันนี้คงต้องพักเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวไปดูว่าพรุ่งนี้เองพิธีกรรมมีอะไรน่าสนใจบ้างครับตอนนี้ต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ